เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คาแรคเตอร์โปรไฟล์อีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงนักเรียนปีหนึ่งซึ่งมีความโดดเด่นจากความไม่โดดเด่นของตัวเธอเอง ตัวตนที่ใช้ความจืดจางในการทำภารกิจ และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพลซุ่มยิงของหน่วยย่อยกระต่ายแห่งสวนสาธารณะโคอุซางิ สไนเปอร์ผู้แฝงตัวไปกับสิ่งแวดล้อม kasumizawa miyu คาซุมิซาวะมิยุ สาวน้อยอายุ 15 ปีแห่งหน่วยแรบบิทแห่งสวนสาธารณะโคอุซางิ เธอเกิดวันที่ 12 กรกฎาคม ความสูงของน้องจะอยู่ที่ 149 เซนติเมตร ตัวเธอเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ของสถาบัน SRT แต่ณปัจจุบันอยู่ในช่วงย้ายสังกัดไปที่สถาบันวาคิลี่ ชมรมที่สังกัดอยู่ก็คือหน่วยย่อยกระต่าย มิยุนั้นเป็นมือสไนเปอร์ที่เก่งฉกาจ แต่เธอเป็นคนขี้อายไร้เดียงสา เข้าสังคมก็ไม่เก่ง มองโลกในแง่ร้าย และก็ยังเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ตัวเธอนั้นมักจะไม่สะดุดตาแม้ว่าจะเป็นสถานที่สาธารณะก็ตาม ด้วยเหตุผลนั้นจึงทำให้ตัวน้องมิยุบังเอิญชนกับผู้คนจำนวนมากอยู่บ่อยๆ แม้แต่ประตูอัตโนมัติก็ไม่สามารถสัมผัสการมีอยู่ของเธอได้ หากจะถามว่าน้องมิยุกลัวอะไรมากที่สุด ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอก็คือการถูกลืมจากทุกคนรวมถึงเพื่อนๆของเธอเอง น้องมิยุนั้นมักจะตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงได้เรียนที่สถาบัน SRT กันนะ และทำไมฉันถึงได้รับเลือกเป็นสมาชิกของทีมกันล่ะ น้องมิยุมักจะมีคำพูดที่พูดอยู่บ่อยๆว่านี่คงไม่ได้ลืมฉันไปแล้วใช่ไหม กับคำพูดที่ว่าสุดท้ายแล้วฉันก็ตายอย่างโดดเดี่ยวทั้งๆที่ไม่มีใครจำได้เลย หากจะถามว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นมิยาโกะน่ะไม่ใช่ แต่อีกสองคนบอกตรงเลยว่าพวกหล่อนเพิ่งจะจำได้ตอนที่โดนทักกลับมานี่แหละ ตรงนี้แม้ว่าทั้งสองคนจะแก้ต่างว่าใครจะไปลืมล่ะ แต่เชื่อเถอะว่าแท้ชัวร์ๆ 100% ตัวน้องมิยุจะใช้รหัสแทนตัวเองว่า Rabbit 4 ตำแหน่งของน้องก็คือสไนเปอร์หรือพลซุ่มยิงนั่นเอง ส่วนฉายาที่เซนเซหลายๆท่านเรียกกันก็มีตั้งแต่น้องต่ายถังขยะ น้องต่ายจืดจาง ส่วนผมนั้นจะมีฉายาเท่ๆให้น้องว่าสเตลมิยุ ความเป็น stealth ของมิยุนั้นจัดว่าเป็นพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิดของตัวน้อง เป็นพรสวรรค์ที่ค่อนข้างหายาก และยิ่งมันถูกจับคู่กับสไนเปอร์ที่มีอัตราความแม่นยำสูงแล้ว พรสวรรค์นี้จะยิ่งน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่าเลย แต่เรื่องนี้นั้นตัวน้องไม่ได้ชอบเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เธอใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก เพราะมันเป็น skill passive หรือ skill ติดตัวที่มันทำงานตลอดเวลานั่นเอง ความสามารถนี้ทำให้ตัวน้องกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม ลบจิตสังหารไปหมดสิ้น แถมยังถูกลืมจากสารระบบของความทรงจำ นั่นทำให้ฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเดียวกันกับน้องมิยุลืมเธอไปจนหมดสิ้น กว่าจะมารู้อีกทีก็ตอนที่น้องลั่นไกหรือไม่ก็ต้องรอให้น้องปรากฏตัวตรงหน้านี่แหละ ส่วนคนที่คิดว่าจะใช้เซ็นเซอร์มาตรวจหาตัวน้องมิยุนั้น บอกได้เลยว่ามันไม่มีผลอะไรกับตัวน้องหรอก เพราะว่าแม้แต่ประตูที่ทำงานด้วยอินฟราเรดก็ยังเมินน้องที่ยืนอยู่ตรงๆเลย เพราะงั้นตัวเซ็นเซอร์อื่นๆก็อาจจะจับไม่ได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำให้ความสามารถนี้มันโดดเด่นขึ้นอีกก็คือทักษะการเดิน น้องมิยุจัดว่าเป็นคนที่เดินได้เงียบเชียบมาก ตรงนี้ไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นความสามารถที่เธอได้มาจากการฝึกฝนในภารกิจแฝงตัว ซึ่งวิธีการเดินนี้ตัวน้องมิยุสามารถทำได้ราวกับว่าเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว ความสามารถของมิยุนั้นจะคล้ายๆกับยูสึแต่นี่ก็คือขั้นกว่าของยูสึมันควบคุมได้ยากกว่ายากถึงขั้นที่ว่าถ้าน้องมิยุเดินบนท้องถนน ตัวน้องจะถูกคนที่เดินไปเดินมาชนตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีวิธีการแก้ไข เพียงแต่ว่าตัวน้องต้องเปิดบทสนทนากับบุคคลตรงหน้า หรือไม่ก็สวมอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวเธอโดดเด่นขึ้น ตัวความสามารถนี้มันไม่ได้ไร้เทียมทานนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องไม่ได้ลืมตัวตนของตัวน้องมิยุไป แค่นี้ตัวคุณก็จะสามารถมองน้องมิยุได้ตลอดเวลา หรือหากอยู่ในการต่อสู้คุณก็แค่คาดเดาเอาเองว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดในการซุ่มยิงนั้นอยู่ตรงไหน ทางด้านอาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัวของน้องมิยุนั้นจะเป็นปืนไรเฟิลโมซินากอง เป็นปืนที่ถูกผลิตในยุคของจักรวรรดิรัสเซีย หรือราวๆปี พ.ศ. 2434 ระยะยิงของมันจะอยู่ที่ 500 เมตร และหากใช้ควบคู่กับกล้องช่วยเล็งก็จะยิงได้ไกลกว่า 800 เมตรเลยทีเดียว แต่ว่าตัวน้องมิยุนั้นซ้อมยิงปกติที่ระยะมากกว่า 1,150 เมตร และก็ยังเป็นการยิงโดยที่มีพวกต้นไม้บดบังทัศนวิสัยด้วย ซึ่งนี่เป็นการการันตีความสามารถของน้องได้เลยทีเดียว ด้วยพรสวรรค์นี้แหละที่ทำให้ตัวน้องมิยุถูกเลือกเรียนในสถาบันของ SRT ทางด้านจุดอ่อนของน้องมิยุ มิยุนั้นเป็นคนที่ขี้กลัวขี้ระแวง ซึ่งในบางครั้งความกลัวที่จะทำให้ภารกิจพลาด นั่นแหละที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดเสียเอง ยกตัวอย่างก็เช่น ตอนที่บุกเข้าไปหาเอกสารการถือครองหุ้นสื่อไม่ใช่ การทุจริตของคณะ ตอนนั้นด้วยความกลัวที่จะมีใครมาเห็น ตัวน้องมิยุก็เลยปิดประตูห้องนิรภัย แม้ว่าโบเอะจะเตือนแล้วเตือนอีกว่าเธอจัดการกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วก็ตาม นั่นทำให้แผนลอบเร้นดังหนังสายลับกลายเป็นหนังบู๊ระเบิดภูเขาเผากระท่อมในทันที เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับน้องมิยุ น้องมิยุเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยมาอีกคนหนึ่งว่ามีสัตว์เลี้ยง แต่ก็ไม่ได้ปรากฏว่าอยู่ร่วมกันที่รังกระต่ายด้วยหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีการบอกชื่อด้วยนะ ซึ่งเธอบอกว่ามันเป็นแมว เรื่องต่อมาน้องมิยุสามารถลบจิตสังหารได้หมดจด ชนิดที่ว่าแม้แต่สัตว์ร้ายหรือสัตว์เจ้าถิ่นก็ไม่เคยทำร้ายเธอแม้แต่ครั้งเดียว และเธอสามารถสัมผัสพวกมันได้โดยไม่มีการแสดงอาการต่อต้านด้วย เรื่องที่ 3 มิยุเป็นเด็กที่มีสมาธิจดจ่อกับหน้าที่ของตัวเองมาก มากเสียจนชนิดที่ว่าในบางครั้งเธอลืมสังเกตว่ารอบข้างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวอย่างนี้จะเห็นได้จากการที่เธอพยายามยิงเป้าที่ไกลกว่า 1.15 กิโลเมตร ซึ่งในระหว่างนี้เธอลืมสังเกตสิ่งรอบข้าง แม้กระทั่งสัตว์มาลายล้อมตัวเธอแล้วเจ้าตัวก็ยังไม่รู้และดันไปคิดว่าเราทำอะไรแปลกๆกับเธออยู่ เช่นจับก้นหรือแอบหายใจข้างๆหูเธอ ซึ่งไอที่อยู่บนก้นเธอน่ะมันนกกระจอกนะมิยุจัง ส่วนข้างหูเธอมันก็มีเจ้าพังพอนอยู่ อย่าทำให้ครูต้องไปเคลียร์กับคณะดิมิยุจัง ซึ่งเรื่องราวนี้มันอยู่ใน L2D ของตัวน้องมิยุเองนั่นแหละ เรื่องต่อมาตัวน้องมิยุเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคิดเองเท่าไหร่ เรียกได้ง่ายว่าตัวเธอไม่ค่อยทำตามสามัญสำนึกของคนทั่วๆไปสักเท่าไหร่แล้วนะ เช่นหากให้น้องมิยุไปซุ่มยิงแล้วคุณต้องบอกให้น้องกลับด้วย ไม่งั้นน้องจะอยู่ที่เดิมตรงนั้นแหละทั้งคืนเลยด้วย ซึ่งนี่ก็มาจากปากคำของน้องมิยุเองที่พูดว่าตอนเรียนอยู่ SRT ครูฝึกวิชาซุ่มยิงเธอได้ให้เธอไปทดสอบการยิง แต่ครูคนนั้นดันลืมน้องมิยุไป นั่นทำให้น้องมิยุรออยู่ที่จุดซุ่มยิงจนถึงเช้าเลย เรื่องต่อมาตัวน้องมิยุมีงานอดิเรกในการสะสมก้อนกรวด แต่เธอไม่ได้สะสมก้อนกรวดที่มีเอกลักษณ์หรือโดดเด่น เธอต้องการแค่ก้อนกรวดธรรมดาธรรมดา เห็นอย่างนี้แต่น้องเป็นคนที่จริงจังเรื่องนี้อย่างมาก ที่สำคัญตัวน้องมิยุรู้จักชนิดของหินรวมถึงองค์ประกอบของมันเป็นอย่างดี เรียกได้ว่ามีความรู้เยี่ยงนักธรณีวิทยาเลยทีเดียว เรื่องต่อมาเหตุผลที่ไม่อยากเรียนที่วากิรีของน้องมิยุนั้นมาจากบุคลิกของตัวเธอเอง เธอไม่ชอบที่จะต้องไปหาเพื่อนใหม่ๆ เพราะตัวเธอกลัวว่าจะโดนลืม และเพราะความสามารถของตัวเธอมันควบคุมได้ยาก โอกาสที่เธอจะได้เพื่อนใหม่ๆนั้น มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เรื่องต่อมา ตัวน้องมิยุนั้นเป็นเด็กหัวช้าไร้เดียงสาและไม่ทันเหลี่ยมคน เพราะงั้นจึงจัดอยู่ในประเภทที่หลอกได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งในเนื้อเรื่องหลักก็จะเห็นได้จากการที่ฟูบุกิทำกับน้องใน episode ของกระต่ายแห่งแคบานอกบทเริ่มต้น แต่ไอ้ความไร้เดียงสาของน้องแกนี่มันก็รับมือยากเหมือนกันนะ เช่นตอนที่เธอสวมปลอกคอแล้ววิ่งออกไปดูผลลัพธ์เนี่ย อันนั้นคือเด่นมาก เด่นแบบว่าทุกคนหันควับเลยล่ะ แถมตัวเราเองก็ไม่สามารถหยุดตัวน้องมิยุได้ทันอีกด้วย เรื่องรองสุดท้ายตัวน้องมิยุเนี่ยไม่ค่อยมีปากมีเสียงสักเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่กับคนในทีม คนนอกทีมอย่างครูผู้ดูแลก็ไม่ค่อยจะต่อปากต่อคำสักเท่าไหร่ นั่นทำให้ตัวเธอมีปัญหาเรื่องการถูกลืม เพราะในบางครั้งนั้นน้องไม่รีบบอกว่าตัวน้องยังรอคำสั่งอยู่ที่เดิมนะ เรื่องสุดท้าย มิยุนั้นเป็นคนที่อยากโดดเด่น ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับน้องซึคุโยะเลย อันนั้นก็เด่นไปแบบว่าเบิ่มๆคือเรือ ซึ่งความอยากโดดเด่นของตัวเธอเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวน้องซึคุโยะเลยก็คือ หากรู้ว่ามีอะไรที่จะทำให้ความจืดจางหายไปน้องยอมทำทุกอย่างแหละ ทางด้านความสามารถในการต่อสู้มิยุนั้นสามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะกลางและก็ระยะไกล ความสามารถทางด้านพลังกายของน้องเองก็ไม่ใช่น้อยๆเพราะเธอเป็นนักเรียนของ SRT แต่สิ่งที่แตกต่างจากมิยาโกะและซากิก็คือมิยุจะใช้อาวุธหลักเพียงอาวุธเดียวก็คือไรเฟิลซุ่มยิง และด้วยเหตุผลที่ว่าตัวน้องมิยุยังเป็นแค่เด็กปีหนึ่ง ดังนั้นความสามารถของเธอจึงสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก เพราะยังไงซะน้องก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ทางด้านความสัมพันธ์ก็เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นของเธอนั่นแหละ ทั้งหมดเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ที่เรียนในสถาบัน SRT น้องมิยุโดนจัดกลุ่มมาร่วมกับพวกมิยาโกะ ซึ่งหากพูดถึงความสัมพันธ์มิยาโกะนี่ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะ นั่นเพราะว่าอย่างน้อยมิยาโกะก็ไม่ค่อยจะลืมน้อง ส่วนยายสองแสบซากิกับโมเอะนี่ตรงกันข้ามเลย ชอบลืมน้องจนต้องทักกลับไปว่านี่หล่อนลืมฉันอีกแล้วใช่ไหม ในส่วนของเซนเซแรกๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายแตกต่างกัน เธอคิดว่าการที่พวกเธอโดนเซนเซเนี่ยลงโทษมันหมายความว่าพวกเธอเนี่ยจบเห่แล้ว แต่หลังจากนั้นความรู้สึกมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ซึ่งณปัจจุบันมิยุคิดว่าเซนเซก็คือคนคนหนึ่งที่เธอไว้ใจได้ แต่เอาจริงๆการที่เธอเข้ามาที่ชาเล่แต่ละครั้งก็ไม่ค่อยจะธรรมดาสักเท่าไหร่ เพราะเสียงเดินที่เงียบกริบของตัวมิยุทำให้เราไม่รู้ตัวเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยมาอยู่ข้างๆตัวเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวน้องไม่ได้ย่องมานะครับ น้องเดินมาตามปกติของน้องเลย แค่เสียงเดินของน้องมันเบามาก ว่าแต่มิยุผ่านประตูมาได้ยังไงนะ ผ่านมาตามปกติหรือว่าบึ้มมันไปแล้ว เรื่องราวส่วนอื่นๆของตัวน้องกระต่ายสเตล ปัญหาใหญ่ของน้องมิยุอย่างที่รู้ๆกันว่ามิยุมีความกังวลเรื่องความจืดจางของตัวเธอเองมาก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของก็มักจะมองข้ามตัวเธอไปดื้อๆ และนี่เป็นปัญหาที่สร้างความน่ารำคาญในชีวิตประจำวันของเธอมาก ลองคิดดูเอาเองก็แล้วกันนะ ถ้าวันหนึ่งคุณได้รับความสามารถของน้องมาเนี่ย มันจะน่ารำคาญแค่ไหน โดนเพื่อนเมินไปซื้อของก็โดนคนขายเมิน หรือแม้กระทั่งพยายามจะเดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อประตูก็ไม่เปิดต้อนรับ เอาจริงๆมันก็มีปัญหาในชีวิตประจำวันเอาเรื่องเลยนะ และนี่คือปัญหาที่ kasumizawa miyu เจอทุกวัน ซึ่งในวันหนึ่งที่ตัวน้องมาที่ชาเล่เราก็บอกกับตัวน้องมิยุไปว่า ถ้าหากมีกระดิ่งที่คอยทำให้เกิดเสียงแล้วก็คนน่าจะรู้ตัวว่าตัวน้องมิยุอยู่แถวๆนั้น ก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวน้องถึงมีกระดิ่งได้ล่ะนะ อาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าสัมภาระตลอดเวลาก็เป็นได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงที่น้องมิยุพกมาทำไม แต่เป็นกระดิ่งต่างหาก ซึ่งเจ้าตัวกระดิ่งเนี่ยมันเป็นกระดิ่งติดปลอกคอแมวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องมิยุ แค่ตัวน้องหยิบขึ้นมา ดูเหมือนว่ากลิ่นอาชญากรรมมันก็โชยหึงออกมาทันที ใช่แล้วครับ น้องคิดจะสวมปลอกคอสัตว์ที่มีกระดิ่ง การกระทำแบบนี้มันทำให้ตัวน้องมิยุโดดเด่นอย่างแน่นอน แต่คนที่เด่นกว่าน้องมิยุไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเซนเซผู้นี้ยังไงล่ะ ไม่ต้องสืบเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อมา น้องมิยุวิ่งออกไปอย่างเริงร่าพร้อมกับปลอกคอสัตว์เลี้ยงโดยไม่มีการถามสุขภาพของเซนเซสักคำ และนั่นทำให้เราผู้คนได้มองมาที่เซนเซแห่งชาเล่พร้อมกับตั้งคำถามว่า นี่ที่เด็กสาวมากหน้าหลายตาไปที่ชาเล่มานะสรุปแล้วมันเป็นแบบนี้เองเหรอ ขอโทษนะครับพวกเอง ไอ้แบบนี้ที่ว่ามันแบบไหนกันฟะ และพอจะขอให้น้องมิยุเอาปลอกคอเจ้ากรรมออก น้องแกก็ต่อต้านเพราะกลัวจะกลับไปจืดจางแบบเดิม ทีนี้มันก็เลยเป็นภาพที่บอกได้ยากว่าใครคือผู้เสียหายกันแน่ นี่สั่งให้เด็กถอดกลางที่สาธารณะเลยล่ะ ทำไมคนแบบนี้ถึงมาเป็นครูกันได้นะ ขอโทษนะ ที่พวกเองคิดอยู่นะมันผิดหมดเลยโว้ย ตู้นี่แหละผู้เสียหายตัวจริง เรื่องราวต่อมา ยุทธวิธีการช่วยเหลือกระต่ายน้อยบนเครน เรื่องการถูกลืมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของตัวน้องมิยุไปแล้ว แต่อันที่น่าจะฝังใจน้องที่สุดก็คือภารกิจแครอทวัน ซึ่งตัวน้องซากิเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมในการปฏิบัติภารกิจ ภารกิจนี้มันเริ่มมาจากกลิ่นตัวของน้องกระต่าย F4 ที่ไม่ได้อาบน้ำเป็นเวลา1อาทิตย์ เพราะงั้นพวกเธอเลยต้องหาอุปกรณ์สำหรับการอาบน้ำ ซึ่งนั่นก็คือถังเปล่าๆนั่นเอง แม้ว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันจะจบได้ง่ายๆ โดยการไปขอถังน้ำมันเปล่าๆจากบริษัทที่เป็นเจ้าของ แต่พวกมิยาโกะตอนนั้นก็ดันมีอีโก้สูงไป เรื่องง่ายๆพวกนี้ก็เลยกลายเป็น hard mode ไป ยังจำกันได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าซากินั้นเป็นพวกท่าดีทีเหลวและความผิดพลาดนั้นมันก็มาจากตัวน้องซากิ นั่นก็เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพอเธอถูกพบจากย่ามที่เดินมาโดยบังเอิญ นั่นเลยทำให้ซากิตัดสินใจให้ทุกคนซ่อนตัว โดยให้มิยุไปประจำตำแหน่งที่ดีที่สุดในการซุ่มยิง ซึ่งเธอตัดสินใจพลาดอย่างแรงเพราะจุดที่น้องมิยุต้องไปนั้นมันคือบนเครนที่มันสูงมาก ซวยซ้ำซวยซ้อนที่มิยุดันลนลานกับการตัดสินใจผิดพลาดของตัวซากิเลยลืมเอาวิทยุสื่อสารไปด้วย นั่นเลยทำให้ตัวน้องติดต่อกับทุกคนไม่ได้ และคิดว่าตัวเองต้องติดอยู่บนนี้อย่างโดดเดี่ยวและหิวตายอย่างแน่นอน แต่เพราะการแนะนำของเราทำให้พวกซากิไปสมทบกับน้องมิยุได้สำเร็จ และด้วยการเข้าไปซ่อนอยู่ในถังและค่อยๆเคลื่อนไปหาน้องมิยุ ตอนแรกเธอก็หลงคิดว่าพวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาวที่จะจับเธอไปกินอีกต่างหาก โถโถโถขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก ท้ายที่สุดแม้ว่าคุณถังจะไปถึงตัวน้องกระต่ายแล้ว แต่พอมัวเสียเวลาก็เลยโดนเจอตัวอีกจนได้ สุดท้ายก็พากันวิ่งหนีไปพร้อมๆกับถังนั่นแหละ เอาจริงๆถังของคิวทอสมันก็เจ๋งใช้เล่นเลยนะ วิ่งหนีไปพร้อมๆกับถังไปด้วยแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่เป็นรู พวกแกน่ะทำจากกันตาเรียมหรือยังไงกัน โอเค ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของตัวน้องกระต่าย codename Rabbit 4 kasumizawa miyu เนื้อหาของตัวน้องเนี่ยยังไม่จบนะครับ ซึ่งก็เหมือนเพื่อนๆคนอื่นเลยก็คือต้องติดตามเนื้อหาใหม่ๆของพวกน้องเนี่ยที่เซิร์ฟญี่ปุ่น โอเค ในวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของตัวน้องมิยุเอาไว้แค่นี้แหละสำหรับคราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรเราก็มาพบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ